ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาได้ขออนุญาตกล่าวถึงทีมปั่นจักรยาน จิตอาสาหรือมดงานจิตอาสา ดังนั้นอาตมามีความเข้าใจ ในเรื่องของมดงาน คำว่ามดงานของคุณโยมนี้ทำงานไม่หยุด ขนไข่ นะใส่รังตัวเอง ให้เจริญเติบโตแล้วก็ทำรังให้โตขึ้น วันนี้ทีมจักรยานมดงานเช่นเดียวกันจะสร้างหลวงพ่อเดิมพุทธสโลองค์ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ว่า หยุด เพื่อที่จะ ทำงาน อาตมามีความเข้าใจตามคุณโยมวินัยพูดกล่าวกับอาตมา แล้วก็คุณโยมมนพเกตทอง เป็น ผู้ที่มีจิตอาสาและอีกหลายๆท่านนะไม่ว่าจะเป็น โยมสมศักดิ์โยมรัตดา โยมโส พ่อเอ๋ หรือไม่ก็ โยมเชี่ยวชาญ นะ อีกหลายคนเลยที่อาตมาไม่ได้กล่าวชื่อไว้ ถือว่า เป็นมดงานคำว่ามดงานเนี่ย หมายถึง ทำงานไม่หยุดไม่ว่าจะเป็นวันไหนทำเพื่อให้ สำเร็จ รุ่ร่วงไปด้วยดี โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับพระ พระไม่ต้องไปยุ่งนะถือว่าด้านก่อสร้างเนี่ย อาตมาก็ยกหน้าที่ให้คุณโยมทำกัน นะถือว่างานนี้ออกมา สวยหรูก็ต้องบอกว่าทีมมดงานใจอาสา คำว่ามดงานอย่างที่อาตมาได้กล่าวไปเบื้องต้นว่าการขนไข่หรือทำงานไม่หยุด นะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆ โดยที่ทุกคนทำงาน กันไม่หยุดเช่น ไป ตั้งกองบุญนะไปบอกบุญ ทำงานเพื่อที่จะให้งานนี้ออกมาสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี ดังนั้น วันนี้เนี่ยอาตมาจึงมีความเข้าใจคำว่ามดงาน โดยที่หลายๆท่านเป็นข้าราชการ บำนาญ เป็นข้าราชการที่เกษียณ ถือว่า เป็นมดงานที่จะสร้างหลวงพ่อเดิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลก อาตมาก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายอธิบายให้เข้าใจว่า คำว่ามดงานไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องนัดกันปั่น หรือนัดกันบอกบุญแต่ว่างไปทำ อย่างต่อเนื่อง งานนี้ก็จะเกิดความสำเร็จ รุ่ร่วงมาด้วยดี ดังนั้นอาตมาก็ขอเจริญพรว่า งานนี้เป็นงานของญาติโยมที่จะสร้างบุญสร้างกุศล ท่านใดที่เห็น ทีมปั่นจักรยาน นะถือว่าเป็นการทำงานแบบจิตอาสา ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆ ตามที่คุณโยมวินัย ได้กล่าวไว้เบื้องต้น ก็เป็นมดงานโดยแท้ ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามาฟัง และท่านใดใครอยากจะร่วมเป็นจิตอาสา มดงานใจอาสา ปั่นจักรยาน เพื่อที่จะสร้างหลวงพ่อเดิมพุทธสโลองค์ใหญ่ที่สุดอาตมาก็ขอเจริญพร ให้ทุกท่านเนี่ยจงมีความสุขความเจริญ ที่สิ่งหนึ่งประการใดให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอบารมีหลวงพ่อเดิมจงปกปักรักษาทุกคนทุกท่านด้วยกันเทอญเจริญพรสาธุ